สวัสดีค่ะลูกสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ วันนี้ ป๊าป๊าพามี่มาทำอะไร <laughs> ป๊าป๊าสั่งสั่งของมาอย่างหนึ่งสวัสดีมิตรรักนักตกปลาทุกท่านครับผมวันนี้ เนื่องจาก อันเก่าเบ็ดยืมนะครับคืนเขาไปหมดแล้ว <laughs> ก็เลยได้ถือโอกาสมีของตัวเองบ้างแล้วก็ราคาถูก เขาบอกว่าของถูก มีจริงไหมของถูกแล้วดีมีจริงไหมผมสั่งไป ไม่แพงนะครับ แล้วก็ได้มาเยอะมาก ทีเนี้ยราคาหลักร้อยนะครับผม ราคาหลักร้อยแต่มาดูกันว่าคุณภาพเขาจะได้หรือเปล่าแล้วแพ็คมาอย่างดีมากเลยครับผมชอบแพ็คเขามากเลย ถือว่าโอเคเลยในการแพ็คแต่ข้างในจะมีอะไรเสียหายไหม เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆครับ
โหสูงเท่านี้แล้วเหรอ
อ่ะเดี๋ยวขอเปิดไฟนิดนึงนะครับผมขอเปิดไฟนิดนึง เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อยมันมืดเปิดเป็นสี อีกสีหนึ่งครับอีกสีหนึ่งครับอีกสีหนึ่ง เออมันจะได้สว่างอ่ามาดูด้วยกันครับน้องเอมี่มาช่วยป๊าป๊าแล้ว จับไว้นะ ปึ๊บอืม ปึ๊บ แพ็คดีมากครับเพื่อนๆนี่นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปตามๆกันครับมันคืออะไรนะ หลังจากเป็นผู้บ่าวไปยืมมาเกือบเกือบ หลายเดือนเลยครับเกือบปี <laughs> นี่แหละครับ วิถีบ้านๆ อะไรไม่มีก็ยืมนะครับ <laughs> ยืมไม่ได้อย่างเดียวคือเงินครับอย่าไปยืมนะครับเดี๋ยวทะเลาะกันกับเพื่อน <laughs> วันนี้ให้ พี่แอนเป็นคนถ่ายให้นะครับมาดูใกล้ๆครับ ไอ้นี่ดูไปป๊าป๊าหน่อยอ่ะถือไว้นี่ถือไว้ อ่าอันนี้ถือไว้โอเค อ่าถือไว้ อ่าถือไว้
ติดมือไปหมดแล้วเนี่ย
ครับ กระสอบเราก็ยังใช้ประโยชน์ได้นะครับอันนี้ก็จะเก็บไว้ให้พี่แอนใส่ขยะได้นะครับอุ้ยแต่กระสอบสวย ว้าวมาแล้วครับของถูกและดีมีที่ไหน ชิ้นแรกครับมาดูกันมันคืออะไร
มันเป็นสีอะไร
มันจิ้มน้ำจุ๋มจุ๋มน้ำจิ้ม <laughs> อ่าเดี๋ยวมาดูมาดูปั๊บเอมี่ช่วยแกะเอมี่อย่าบังกล้องลูกมาทางนี้เอมี่ยืนฝั่งนี้โอเคอ่ะช่วยแกะช่วยแกะ นานเห็นไหม แกะออกไหม อืมนี่ <laughs> แรงดีจริงๆ ตัวเล็กๆแต่แรงดีครับผู้ชม เป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนครับ ตอนนี้กี่ขวบแล้วลูก กี่ขวบแล้ว <laughs> กี่ขวบแล้วไม่ตอบเลยกี่ขวบแล้ว ห้าหรือยัง
ห้าแล้ว
ห้าแล้วห้าแล้วค่ะ
ห้าแล้ว
อ่าห้าขวบแล้วค่ะอ่ามาดูกันครับ
เขาฝากนิดนึง
กล่องแรกมามีสองชิ้นนะครับผม โอ้แพ็คดีมากแต่ข้างในจะใช้ได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันยาวๆครับ ขอขออนุญาตตัดหนังยางแล้วกันนะครับจะได้เพื่อความรวดเร็วครับผม ของแถมมีอะไรไหม มันคืออะไร มันคืออะไร พี่แอนก็ลุ้นไปด้วยกันครับ เปิดมาหักนี่โอ้ จะเซ็งมาก โอ้ใหญ่มากครับเพื่อนๆ แล้วก็แถมแถมแถม โอ้โห
รุ่นใหม่เลย
สวยครับเพื่อนๆ ไม่น่าเชื่อว่าราคาแค่นี้ ก็สามารถมีของดีได้ครับ แล้วสมบูรณ์ด้วยครับเพื่อนๆนะนะ
โหมีสองอันเลยเหรอ
โอ้ ดีใจครับ วันนี้ได้มีของตัวเองแล้ว <laughs> หลังจากยืม ยืมเพื่อนมานานมาก อือหือ อันนี้คือเบ็ด อ่า ยี่ห้อ ยี่ห้อ เอายี่ห้ออะไรเนี่ย อาชิโน่นะครับ อาชิโน่ แปดศูนย์สอง นะครับ อาชิโน่ อ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับผม อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ ตกภาษาอังกฤษด้วย อาชิโน่นะครับ เห็นไหม เห็น เห็นชื่ออาชิโน่ไหม อ่า นี่ครับ อ่านถูกไหม อาชิโน่เนาะ
อาชินเยอะ
แปดศูนย์สอง นะครับผม ความยาว แปดฟุตครับ เพื่อนๆ ราคาหลักร้อยนะครับ สุดยอดจริงๆ ถือว่าคุ้มมากครับ
ก็หาซื้อได้
นี่แหละครับ ก็เขาบอกว่าสามารถที่จะงัดปลาตัวไซส์ ห้าถึงสิบ โลได้นะครับ เดี๋ยววันไหนว่างจากงานเดี๋ยวเราจะไป test กัน
โอ้
อันนี้หนึ่งคันแล้วเรียบร้อย
ยเอาอันนี้ออกเลย
อ่ะเดี๋ยวเช็คคันที่สองครับผม
ล้างปลาเนี่ย
เดี๋ยวเรามาเช็คคันที่สองกัน เดี๋ยวเอมี่อย่าเพิ่งนะลูก เดี๋ยวไปเหยียบมันหัก เดี๋ยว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 
เอาออกมาเลย
เดี๋ยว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 
เอาออกมาแล้ว
ไม่น่าเชื่อนะครับ ราคานี้จะได้ของคุณภาพขนาดนี้ได้ก็ถือว่าโอครับ ร้านเขา
อันใหญ่มากเลยยาวขนาดนี้
แจ๋วมากเลยครับเพื่อนๆ อ่าหนึ่งคันเสร็จแล้ว อ่ะคันที่สองเดี๋ยวขอตรวจตรวจสอบทุกคันนะครับ เผื่อมันมีเสียหายเนาะ เราต้อง จะได้เป็น ไอ้นี่กับเพื่อนๆ เดี๋ยวใครสนใจก็ เดี๋ยวผมจะ ไม่น่าไม่ไม่น่าจะต้องวางลิงก์เนาะ ก็คือแค่พิมพ์อาชิโน่แล้วก็ราคาหลักร้อยนะครับ
ใส
ลองเข้าไปดูว่า มันน่าจะมีครับ อันนี้ก็โอเคครับ สมบูรณ์ ไม่มีตำหนิครับ สวยงาม ผมชอบคันครับ
ไหน อืม
แต่คัน คันนี้อาจจะเป็นพลาสติกนะครับ มันไม่ได้เคลือบเงามา แต่ก็ถือว่าโอครับ ก็แกะพลาสติกออกได้ครับสำหรับใครที่ไม่ชอบจับพลาสติกมันลื่นครับ อันนี้ก็จะได้ความ แต่ผมว่าผมชอบด้ามไม้ครับ เพราะว่ามันเลอะง่าย <laughs> เปลว <laughs> บางคนชอบแบบมันๆครับ ผมว่ามันๆมันถ้าเป็นเงาเงามันๆอ่ะ ข้อเสียของมันคือมันลื่น เวลามือเราเปียกเราปั้นเหยื่อครับเพื่อนๆ แล้วบางทีเรารีบ พอปลากินเบ็ดปุ๊บ พอลื่นจับปุ๊บ หลุดมือ
ก็ลองซื้อใหม่
หลายครั้งที่ผมไปเขาเรียกว่า อ่า วัด วัดปลาแล้วก็ปลาหลุดก็เพราะความลื่นของด้ามเบ็ดครับ ผมก็เลยเลือกที่จะเอาเป็นด้ามเบ็ด มันแล้วแต่คนชอบเนาะ ผมชอบแบบอย่างนี้ครับ มันไม่ลื่น จับไม่มีพลาดครับ บางทีเรานั่งปั้นเหยื่ออยู่มือลื่นมือเปียกนะครับ อันนี้ก็จับได้เลย แต่ว่าอาจจะมันจะสกปรกง่ายกว่าแบบเคลือบเงานะครับ แล้วแต่คนชอบเนาะ อ่า อันที่สองสมบูรณ์ครับ อ่า มาดูอันที่สามครับ น้องเอมี่ แกะให้ป๊าป๊าหน่อยลูก อันนั้นเลย
โอ้จะเก๋ได้เหรอใหญ่ขนาดนี้
ใช่แกะเลยลูก แกะเลย
โหสูง
สูงมาก เอาแกะเลยค่ะ แกะเลย
อ้าวเก๋ไม่ถึง
อือหือ และมีของแถมด้วยนะครับ แต่ของแถมยังไม่มา ได้ส่วนลดพิเศษแล้วก็
มันแกะไม่ลงมันแกะไม่ลง
ก็เลยเอาซื้อของแถมไปด้วยเลยนะฮะ
มันแกะไม่ได้
เป็นร่มบังแดด ราคาแพงแต่ว่าเราได้ในราคาถูกครับ ส่วนลดพิเศษ อ่าไหนมีนี่ด้วยครับ อ่ะแกะลูกแกะลูกแกะแกะ ไม่น่าเชื่อว่าราคาหลักร้อยจะสามารถได้ของดีนะครับ ก็บางท่านอาจจะไปวิ่งหาหลักพัน ผมว่าหลักพัน น่าจะไม่หาไม่ต่างกันเลยครับ ที่ผมใช้มาก็ผมว่าน่าจะพอๆกัน อันนี้ก็สองครับ ว้าย
ใจมันเลย
ตกใจหมดเลย
แกะนี่ก่อน
อ้าว อ่า ช่วยกับป้าหน่อยมา ปึ๊บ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  หนังยางเยอะครับ
เอ๊ะ
ลุ้นครับว่าจะมีอันเสียหายหรือเปล่าเพราะว่า
โหไม่สองอันดูดิ
เนื่องจากว่าผมสั่งไปของมันค้างอยู่หลายวันครับ ไอ้เราก็เสียวๆนะครับ เพราะว่ามันค้างอยู่ที่บริษัทขนส่งถึงสองวันด้วยกัน ก็โทรมาขอเลื่อนการส่งนะครับ อือหือ สวยงามตามท้องเรื่องสมบูรณ์ครับผม สวยงามสวยงาม ถือว่าโอเคครับ เป็นที่น่าพอใจ ราคาแค่นี้แต่ได้เบ็ดคุณภาพ โอเคครับ แล้วก็ยังมีของแถมให้ด้วยน่ารักมากๆครับ โอเค
โอเคอันที่สามแล้วเหรอ
อือฮึ นี่ อันที่ ครับมาแล้วมาแล้ว แพ็คมาดีมากเลยครับเพื่อนๆผมชอบการแพ็คเขานะ กล่องเราก็ยังสามารถเก็บเบ็ดได้อีกนะครับ เบ็ดที่ไม่ได้ใช้ก็สามารถเก็บได้โอ้สวยงามครับไม่มีที่ติอีกแล้ว ก็ถือว่าโอเคครับผ่านสามผ่านครับเพื่อนๆอ่าเหลืออีกกล่องนึงครับเอมี่แกะให้ป๊าป๊าหน่อยลูก อีกกล่องนึงแกะหน่อยแล้ว กล่องนึงแกะให้หน่อย อือฮึ
ว่าอันสุดท้ายแล้ว
จ้าแกะให้หน่อย
โอ้ล่างเลยเหรอ
<laughs> แกะให้หน่อยค่ะ ดูลูกสาวให้ลูกสาวช่วยอย่างสมัครเขม้นเลยครับ ช่วยพ่อทุกอย่าง <laughs> เอามาทางนี้หันหน้าหากล้องหน่อยสิลูกอ่ะหันหน้าไปเอาแกะ มือเล็กๆแกะยังเร็วเลยอ้าวงงแล้วทีเนี้ยเอาแกะยังไงครับ
มันมีรู
<laughs> มันมีรู โดนัทยังมีรู นี่ไง นี่ไง โอ้โห แรงเยอะ
จริง
ลูกสาวก็เขาบอกว่าหน้าตาดีได้พ่อ ขี้งอนได้แม่ <laughs> อันนี้ อันนี้มาแล้วอีกหนึ่งอันโอเค
โอ้
ครบตามจำนวนที่สั่งครับ เสียหายไหม ต้องขอเช็คก่อนนะครับผม อุ้ยอันนี้ติดแน่นมาก ไม่น่าเชื่อว่าของราคาหลักร้อยนะครับ ถือว่าคุณภาพโอเคเลยครับผม พอใจไม่หนักมากแล้วก็กำลังดีครับ ผมว่ากำลังดีเลย ถ้าราคาหลักพัน หลักพันที่เคยใช้มาก็น้ำหนักจะหนักกว่านี้หน่อยนึง แต่ผมว่าพอดีนะ ใส่รอกใส่อะไรเข้าไปก็ น่าจะนิ่มมือเลยครับ เดี๋ยวเทปหน้าเราจะไปเทสกันให้ดูว่า ตอนที่เขาดึงปลาจะเป็นสภาพไหนจะดีไหม นะครับ เดี๋ยวไปติดตามดูเทปหน้า อันนี้ถือว่าโอเคครับ ผ่านหมดไม่มีตำหนิสัก สักหลังเลย ถือว่าโอเคครับเอามาเอมี่มา ลาเพื่อนๆกันแล้ว มาลาน้าๆกันแล้ว เอาวางกับลูกวางกันไกลก่อน มานี่แล้ว <laughs> ยังห่วงตัดกระดาษอยู่นะครับ เอามานี่ก่อนเร็วๆ มาลาก่อน อ่ะ
อันก็
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับ ผมที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ อันนี้เป็นเบ็ดอาชิโน่นะครับ เบ็ดอาชิโน่ แปดฟุตนะครับ แปดศูนย์สองนะครับ แปดศูนย์สองฟุต
ตัวนี้ด้วย
น้ำหนัก เอ้ยเขาเรียกอะไรนะ เวทแปด แปดขีดสิบเจ็ดนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับผม เป็นที่น่าพอใจแล้วก็ผมชอบครับ อ่ะ น้องเอมี่ วันนี้ให้กี่ดาวครับลูก
ก็ฝาก
ห้าดาวเลยไหม ห้าดาวเลย โอ้โห อ่ะ ฝาก ฝากท่านผู้ชมหน่อยแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
โอ้ เก่งมาก อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ว่าเราจะไปตกปลาที่ไหนกัน อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย